แมวเหมียวแพนด้าน้อยแพนด้าน้อยหนึ่ง <laughs> แพนด้าน้อยสองนี่น้อง เสือแม่ผ้าขาวผ้าขาวโอ้ยผ้าขาวมาอ้อนหลวงปู่ ชีผ้าขาว นี่ทองเล็กทองเล็กมากับไก่เอากับไก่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  วันนี้ ให้น้องเหมียวเหมียวมาเดินเล่นก่อนจะค่ำเนาะ ใกล้จะค่ำ น้องเหมียวมาเดินเล่นกันก่อนออกกำลังกายยืดเส้นยืดสาย คลายเมื่อย <laughs> น้องหนุ่มหล่อดำขาว ลายเหมือนกับแพนด้าน้อยเลยแพนด้ามาแล้วแพนด้ามากันหลากหลาย หลายแพนด้ามีทั้งหมดหกแพนด้า น้องอ่าสองอนง สองอนง มาเล่นกับไก่ไก่กินข้าวตรงนี้ลูก ไก่กินข้าวตรงนี้น้องเหมียวกินข้าวแล้ว น้องเหมียวกินข้าวข้างในบ้านแล้วเดี๋ยวมาเดินเล่นก่อนเนาะ เดินเดินเล่นย่อยอาหารก่อนนอนวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็นค่ำๆให้อาหารเม็ดก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งเนาะ ปูใส่ไว้ให้ตอนนี้พามาเดินเล่นก่อน มาเดินเล่นก่อน ดูหน้าดูตาเช็คชื่อกันก่อนที่ลูกอยู่ครบไหม อยู่ครบไหมลูกมันครบไหม <laughs> อยู่บางเหมียวก็ไม่ออกมาก็มีครับ บางเหมียวจะนอนแล้วก็มี ชุดนี้ชุดวัยรุ่น วัยรุ่นเดอะวัยรุ่นทั้งหลาย แพนด้าโอ้แพนด้านี่แพนด้า แพนด้าสี่ห้า อยู่ไหนอีกด้าไม่มาแล้วอีกด้าไปไหนแล้ว <laughs> ครับนู่นนู่นกำลังมานู่น ครับ ก็ อยู่ร่วมกันด้วยความรักความสามัคคี วันนี้ก็ขอนำภาพน้องๆ เหมียว เด็กวัดปงชัยมีความสุขกายสุขใจ ได้รับความเมตตาจาก เอฟ ซี นะ ให้ได้อยู่กันอย่างมีความสุขก็ขออนุโมทนากับ ศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว น้องไก่ และน้องเต่าพร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุขมีความเจริญมีความสุขกายสุขใจสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งที่ หลวงปู่ได้อยู่วัดนะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะพาน้องเหมียวแม่ลูกสองไปทำหมันละ พอดีที่จริงนัดไว้ยังไม่ถึงนัดหรอก เนื่องจากว่า เหมียวเขา กระสับกระส่ายเนาะกระสับกระส่ายร้องแล้วก็เหมือนกับไม่อยากจะอยู่ ปู่ก็เลยลองโทรไปเช็คหมอหมอว่าพอดีมีคิว คิว คนอื่นเขา ยกเลิกไปหนึ่งคิวก็เลยให้ไปพรุ่งนี้เลย ไปพรุ่งนี้ งั้นเดี๋ยวนั้นพรุ่งนี้จะพาเขาไปเนาะ ไปแม่ลูกสองพร้อมทั้งลูกเขาด้วย เอาลูกไปขอยาลูกมาขอยาหมอมา หยอดน้องน้องลูกเขาเนาะ ครับก็ จะได้ให้เขาได้ หลังจากทำงานแล้วก็จะให้เขาออกมา ก็ อันนี้เป็น เป็นความคิดของหลวงปู่นะว่า น้องเหมียวที่เขาไม่ได้อยู่กับเรามาตั้งแต่เล็ก ถ้าเขาได้ปล่อยออกอิสระแล้ว เขาอาจจะไม่อยู่กับเรา <laughs> อาจจะไปที่อื่นก็มีหลายๆเหมียวนะที่อยู่ที่นี่ที่หลวงปู่ไปทำงานแล้ว หลังจากทำงานแล้วเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราเขาก็ไปแล้วปล่อยลูกไว้ที่นี่ ทิ้งลูกไว้ให้หลวงปู่แล้วเขาก็ไป ไปไหนเราก็ไม่รู้เนาะแต่ไม่รู้เขาไปทางไหน ที่ไปเจอก็มีเจออยู่ข้างถนนนู้นก็มีเจออยู่ข้างหัวสะพานนู้นก็มี แล้วเจอที่บ้านคนอื่นก็มี คือเขาไปอยู่ทางนู้นแล้วเขาเหมือนกับว่า อิสระไม่มีแมวมากมายมากอกมากวนมาเล่นนะเขาชอบอยู่อิสระ เพราะเขาทำหมันไปแล้วเนาะก็ไม่เป็นไรนะนั่นเป็นเรื่องเรื่องของน้องเหมียวที่เขาตัดสินใจจะไปแบบนั้นไม่เป็นไรครับ ขอให้ทำหมันให้เขาก่อนเถอะเขาจะได้ไม่ขยายพันธุ์ เพิ่มขึ้นเนาะครับ จะได้ลดประชากรน้องเหมียวลงไป แล้วก็ บอกกล่าวข่าว <laughs> ข่าวบุญอีกครั้งหนึ่งเนาะ ซึ่งทุกๆปีช่วงเทศกาลสงกรานต์ ก็จะมีการ ขนทรายเข้าวัดหรือว่าก่อเจดีย์ทรายเนาะ ก่อเจดีย์ทรายหลวงปู่ก็จะเตรียมไว้นั่นแหละจะเตรียมทรายไว้ให้เขาแล้วก็ทำสถานที่ไว้เขา มาขนทรายเข้ามาเข้าไว้เนาะ แล้วแต่จะมีมากมีน้อยอันนั้นอยู่แล้วแต่อยู่ที่ ศรัทธาสาธุชนจะเข้ามาหรือไม่มากน้อยเพียงใดนะ ถ้ามีมากหลวงปู่ก็จะรวบรวม หินทรายนั้นเทพื้นตรงนี้นะเทพื้นเทพื้น พุทธคยาเจดีย์ที่สร้างไว้ตรงนี้นะ สร้างไว้สองปีแล้วนะ สองปีแล้วยังไม่ได้ <laughs> ไปถึงไหนเลย แต่ว่าอันนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก แต่เบื้องต้นนี้จะขอให้เทพื้นตรงนี้ก่อน เพราะเทพื้นตรงนี้ก็จะได้มีประโยชน์ใช้สอยได้นะ ประโยชน์ใช้สอยตรงนี้ ถมแล้วถมแล้วเทพื้นแล้ว ประโยชน์ใช้สอยก็เช่นว่าน้ำท่วมน้ำหลากขึ้นมาก็จะได้เป็นที่อาศัยอยู่หลบ หลบน้ำได้เพราะเป็นพื้นที่ที่สูง สูงกว่าพื้นธรรมดานี้หกสิบเซน ครับสูงสิบเซน ถ้ามีน้ำบริเวณน้ำเข้ามาตรงนี้ ตรงนั้นก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยได้นะอยู่อาศัยได้ แต่ถ้าว่า มีงบพอก็ ค่อยต่อเติมในโอกาสข้างหน้านั้นต่อไปครับแต่เบื้องต้นนี้ก็ขอ ขอเป็นหินทราย หินทรายที่ศรัทธาสาธุชนจะมาร่วมทำบุญ หินทรายปูนซีเมนต์เหล็ก คือไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะต้องทำมากน้อยเพียงใดนะขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธา สมทบ รวบรวมกัน คนเล็กละน้อยนะ คนเล็กละน้อยเดี๋ยวถ้ามีมากๆก็สามารถทำได้ตามน้ำตามนั้นนะครับ มีหินมีทรายมีปูนซีเมนต์มีเหล็กเส้น ก็รวบรวมปัจจัยมานะถ้าได้พร้อมก็จะได้ทำ ทำก่อนที่จะถึงหน้าฝนนี่ครับ ถ้าสงกรานต์ผ่านไปก็มียอดปัจจัยพอก็ทำได้เลยนะ พฤษภา เมษาพฤษภานะครับก็ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมไว้เพียงเท่านี้ขอพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมคลิปของปู่ด้วยดีตลอดมาและตลอดไปขอจงพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ อยู่กันในบ้านก็มีอยู่กันในบ้านก็มี ชุดนี้ชุดเด็กใหญ่ เด็กใหญ่ก็อยู่ในบ้านกันไม่ค่อยออกไปไหนนะนอนอยู่นี่กัน น้องเล็กก็มีนี่คือหนึ่งหลีเล็ก ครับก็ เป็นความสุขของน้องเหมียวนะอยู่ด้วยกันในนี้ คือความรักความสามัคคี อยู่ดีมีสุข ทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ อ่าหลวงปู่เข้ามาข้างในก็ตามหลวงปู่มากันเนาะเอาไม่เป็นไรลูกตามมาเลยปู่ให้อาหารกินเนาะ อาหารเม็ดไว้กินเลยลูกเนอะ อาหารเม็ดไว้กินหลวงปู่จะได้ไป ทำภารกิจหลวงปู่บ้างเนาะ ปู่ได้ไปสรงน้ำสรงน้ำ เตรียมสวดวัดสวดมนต์เนาะพักผ่อนบ้างนะลูกเนาะ วันนี้ก็ ทำงานหลายอย่างแต่ไม่ได้ทำคลิปให้ ทุกคนได้ดูได้ชมนะหลวงปู่ทำ เพราะ บางบางงานก็ไม่ได้ทำคลิปหรอกเนื่องจากว่า ไม่สะดวกในการทำคลิป ทำไปก็ <laughs> อาจจะได้ภาพไม่สวยนะ การทำงาน ทำงานก็มี หลายๆที่หลายๆทางหลายๆมุมครับก็ ครับก็วันนี้ก็ เด็กๆก็กำลังเข้าบ้านกันแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเขา เบื่อเล่นข้างนอกก็เข้ามาเองนะว่า เด็กเขารู้ที่แล้วไม่เป็นไรหรอกขอขอโมทนาสาธุเดี๋ยวไว้ พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุ แม่เมียอ้าเมียลูกสองพรุ่งนี้ทำพรุ่งนี้ไปหาหมอลูกนะ ไปหาหมอทำหมันนะเนอะ เดี๋ยวสองทุ่มหลวงปู่จะเอา น้องเหมียว งดอาหารนะลูกนะ งดอาหาร จะได้ จะได้ ไปทำหมันลูกนะ อ่าเสร็จแล้วพักผ่อนลูกเด้อ พักผ่อนกันนะครับพักผ่อนกันนะคะ ปู่ให้อาหารเม็ดไปแล้วเนาะ อาหารเม็ดกินกันได้หิวก็กินลูกเด้อ ตอนเช้าเจอกันใหม่ครับ ครับ Good night Good night.